ก็ความดีที่เธอได้ตั้งใจ บูชาพระพุทธเจ้าด้วยศรัทธาแท้ ความดีที่เธอตั้งใจทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยศรัทธาแท้ ความดีที่เธอเห็นเนื้อนาบุญของเหล่าพระอริยสาวกทั้งหลายเป็นที่พึ่งของเธอด้วยศรัทธาแท้ ก็ขอให้ความดีทั้งสิ่งนี้ที่เธอได้รวบรวมกำลังใจกระทำเพื่อความหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด จงบังเกิดเป็นผลต่อการปฏิบัติของเธอ ไม่ว่าเธอจะตั้งใจปฏิบัติจิตของเธอในเวลาใดขณะจิตใด ขอความรวบรวมความดีทั้งหลายจงปรากฏหลั่งไหลมาสู่กระแสใจของเธอทุกเมื่อ ขอความรู้ยิ่งของพระพุทธเจ้าที่ทรงบรรลุธรรมแล้วจงปรากฏอยู่ในกระแสความรู้สึกของเธอ อย่างคิดเห็นตามความเป็นจริงเหมือนอย่างพระอริยสาวกท่านเห็นตลอดสายตลอดเวลาที่เธอได้ตั้งจิตเจตนาให้สงบลงไปในคราวใด ก็จงเห็นธรรมขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาได้ง่ายในคราวนั้น ขอให้ผลของความสงบใจของเธอในคราวใดเมื่อเธอตั้งจิตอธิษฐานสิ่งใดก็ขอให้ผลที่แรงสัจจาธิษฐานของเธอในเวลานั้นจงบังเกิดเป็นผลโดยพลันเสมอ ลาภสักการะอันใดที่ควรจะปรากฏต่อเธอไม่ว่าเธอจะ มีความ คิดถึงหรือไม่คิดถึงก็ดีแต่หากไม่มีความจำเป็นจะพึงมีก็ขอลาภนั้นจงปรากฏต่อเธอไม่ขาดสาย ลาภอันใดที่ควรจะปรากฏต่อเธอเมื่อเธอตั้งใจที่จะให้ปรากฏก็ขอให้จงปรากฏตามความจำเป็นต่อลาภสักการะของเธอทุกเมื่อ ลาภสักการะจงปรากฏตามความปรารถนาของเธอเมื่อเธอมีจิตเมตตา มีใจกรุณาต่อเหล่าเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายที่ปรารถนาจะช่วยเหลือใครก็ดีขอจงมีลาภสักการะปรากฏในขณะนั้นเสมอ ลาภปรากฏจงหลั่งไหลสู่เธอไม่ขาดสายเมื่อเธอมีใจที่อยากจะสงเคราะห์คนและสัตว์ทั้งหลายโดยไม่เจาะจงคนใดคนหนึ่งเป็นสาธารณประโยชน์ ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อมนุษย์ทั้งอมนุษย์ทั้งหลายก็ดีขอลาภสักการะอย่างนี้จงหลั่งไหลมาสู่เธอมากต่อมากเป็นไปตามเจตนาและแรงสัจจาธิษฐานของเธอนับแต่นี้เป็นต้นไป จนกว่าเท้าของเธอทุกคน จะได้ก้าวเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ